เสียงธรรม คำสอน ที่เคยมีสโลแกนว่า เสียงก้องเสียงก้อง เสียงมองต่ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงที่นอน มาถึง เฮือนเต่าหม้อข้าวเต่าไฟ มาถึงรถถึงลาที่พี่น้องทั้งหลายกำลังขับอยู่ มาเพื่อให้ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้รับฟังโบราณเปิ้นว่า บ้านหลังละบ้านหลังใดบ่มีแมว หนูจ้างล่า เฮือนหลังใดบ่มีแมวหนูจ้างล่า บ้านใดบ่มีคนจ่าคนว่าจ้างชิบหาย อันนี้เป็นกรรมเก่ากรรมแก่บทหนึ่ง เพื่อเป็นคติเตือนอกเตือนใจ คนเฮา ถ้าบ่ฟังกำไผ คนบ่ฟังกำคนแล้ว บ่ฮู้ว่าจะไปฟังกำไผ เฮาต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นสรณะเป็นที่เปิ้งของเฮา คนใดคนหนึ่งจะมีหลายคนก็ตามพ่อก็มีคนเดียวแม่ก็มีคนเดียว อันนี้เป็นผู้ให้กำเนิดครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ เรื่องศีลเรื่องธรรม มีกิจตนก็ตาม จะยังได้ก็ตามต้องเชื่อคนแถมคนหนึ่ง ที่เฮาเคารพสักการะปูจาเฮือนใดถ้าแมวบ่มีนิดหนู ดูตั้ง ขลกขลัก ถ้าแมวอยู่นี่ดักปิ้ง เฮือนหลังนั้นก็สงบดี หนูบ่นักตะใด บ้านใดบ้านใด บ่มีคนจ่าคนว่าคนสั่งคนสอน หรือเปิ้นสั่งเปิ้นสอนแล้วบ่ฟังขอโทษเข้าขี้ฮะนี่ อันนั้นน่ะบ่เมินก็จะชิบหายละ คนเฮาต้องการความเจริญกู้คน เฮาเกิดไปเกิดมาหมู่ที่ว่า เข้าขี้ฮะนี่เนี่ย หมู่เนี้ยอันตรายมากเปิ้นต่างบ้านต่างจองเปิ้นลุกแดนไก่มา มาล่ำมาลอยมากอบโกยเอาทรัพย์สมบัติบ้านเฮาเฮากำลังเริ่มต้นจะเดือดร้อน เริ่มต้นจะชิบหายเพราะบ่ฟังกำไผ่นั่นเอง จะได้เจือใดก็ตามเถอะ แต่เป็นจะต้องฟังกำคนใดคนหนึ่ง อย่างตุ๊ลุงเอามาเสนอตึงวันตึงวันเนี้ยบ่ใจบังคับบ่ใจเข แต่ต้องฟังเพราะคำสอนต่างๆที่ตุ๊ลุงนำมาเสนอ บ่ใจ้คำสอนของตุ๊ลุง เป็นคำสอนของนักปราชญ์บัณฑิตอาจารย์เปิ้นว่าไว้แล้วตุ๊ลุงไปหันเข้าใส่ไปปะเข้าใส่ไปเฮียนเข้าใส่หันว่ามันดีมันงามนำมาเสนอมีกำภาษิตคนโบราณบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า จอมเบ็ดเลี้ยงแขก แบกด้ามไม้ เลี้ยงเมีย จอมเบ็ดเลี้ยงแขก แบกด้ามไม้เลี้ยงเมีย อันนี้หมายความว่าคนที่กึดบ่ยาว ครอบครัวเฮาจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปแถม เป็นตัวอย่างอันดีอันงาม ฮือลูกฮือเต้าของเฮา ได้เจริญรุ่งเรืองตามรอยพ่อรอยแม่ เพราะว่าเฮาบอกฮือละอ่อนกำใดว่าฮือฟังกำพ่อกำแม่ ฟังกำครูบาอาจารย์ ถ้าพ่อก็ดีแม่ก็ดี เป็นคนที่เหลวแหลก จอมเบนจอมเบกเบ็ดเลี้ยงแขก แบกด้ามไม้ เลี้ยงเมียแสดงว่าบ่ปอกินบ่ปอใจต้องหิหากาขายช่วยกัน เอามาเป็นกอบเป็นกำด้วยความสุจริตบ่ใจไปโลภไปอำของคนอื่นมาใจมาสอย ต้องพยายามหารายได้ นักกว่ารายจ่าย รายได้นักรายจ่ายนัก บ่พอต่อใดต้องราย รายได้นักรายจ่ายน้อยถึงจะดี วิธีการนี้เฮาประหยัด เงินในครอบครัว กินเหล้าก็จะไปกินนักล้ำไป จนมาทะละทลายกับบ้านกับจอง เมียอยู่กับเฮาลูกอยู่กับเฮา มันบ่ใจเป็นลักเป็นต่อเป็นตุ๊กตา ตุ๊ลุงกวยทดลองเคยทดลองมาแล้วมันบ่ใจตุ๊กตาสกรรมมันเป็นคนหายใจได้อยู่ ก่อนก่อนนี้เคยไปบีบหูดังหมามันฮ้อง ต่อไปนี่ฮ้องมาหาบ่ใครมาละ มันเจ็บหูดังมัน เอาไปลองบีบหูดังตุ๊กตา ที่เป็นหมาเหมือนกันมันบ่ฮ้องเพราะมันบ่มีจิตมีใจ การทำไอ้หยังให้คนที่มีจิตมีใจอยู่ แม่ยิงไปเล่นจู้ ต่อผัว บ่หันสำคัญความสำคัญกับผัว ป้อใจก็วุ่นวายเดือดร้อนหิหาตึงวันตึงวันนี้บ่มีความมั่นอกมั่นใจ ในครอบครัว เพราะว่าแม่ยิงไปแบ่งจิตแบ่งใจให้ผู้ชายอื่นเนี่ยแล้วบ่มีความอบอุ่น เหมือนผู้ก่อการความบ่สงบในภาคใต้ ชีวิตถึงวันนี้ถึงวันนี้แขวนไว้กับ ลูกปืน จะตายวันใดบ่ฮู้บ่มีความสุขไว้ใจกันบ่ได้ปอดใจไปเล่นจู้กับจากเมียไปเล่นเมียเปิ้นไปเล่นลูกเปิ้นแม่ยิงก็ตุกใจอย่างเดียวกัน มันแบ่งใจไปให้คนอื่นนอกจากแบ่งใจแล้วยังบ่ปอแบ่งเงินแบ่งทอง ที่หามาได้ถึงวันถึงวันเอามาฮื้อเมียพ่องเอามาเลี้ยงลูกพ่องเอาไปฮื้อจู้แถมพ่อง มันบ่มีความสุขในบ้านเพราะเฮาไปทำเมื่อคนที่มีลมหายใจเข้าออกอยู่ จะยุบก็จะจะละก็เสียดาย ถ้าเมียจะหนีจากก็ยังเสียดายเมียอยู่ หาเมื่อเฮาเสียดายเมียเฮาก็ต้องฮักเมียถนอมเมียอดอกอดใจเอา เรื่องกามารมณ์ต่างๆนั้นจะไปเป็นขี้ข้าทาสของมัน แม่ยิงก็อย่างเดียวกันรู้ว่าเปิ้นมีเมียแล้ว ก็จะไปลอกหน้าลอกตา ลอกลิ้นปิ้นปากใส่ผัวเปิ้น อินดูเปิ้น เหมือนกับแข่งกีฬาล่นพอจะถึงลักชัยอยู่นั่นแล้วไปสะดุดเหียลากแข้งลากขาเหีย ลูกเปิ้นทำสัมปี้สัมป้อ ไปเล่นผัวเปิ้นอินดูเมียเปิ้น เพราะฉะนั้น ที่ตุลุงว่าต้องฟังกำกันพ่องย่างเหีย จะไปติดผันมันลำไป โบราณเปิ้นจึงว่าหิบ่มากาบ่ขึ้น เพราะเหตุว่ามันบ่ได้เก็บหอมรอมริบได้สตางค์มา เอาไปเล่นจู้เหี่ยพ่องเอาไปกินเหล้ากินยาเหี่ยพ่อง กินมาแล้วก็สร้างความเดือดร้อนกับบ้านกับจองบ้านจองเปิ้นมีความสุขระหว่างลูกกับเมียลูกกับผัว บ้านจองของตัวอยู่เป็นปีเป็นเดือนก็บ่มีความสุขสักเตื้อเอาต้องการความสุขถึงวันถึงวันเนี้ย ไปเป็นสุขส่วนตัวเหี่ยไปม่วนจะได้ เออเพราะฉะนั้น ขอให้ฟังกำกันพ่อง เฮือนหลังใดบ่มีแมวหนูจังล่าบ้านใดเมืองใดบ่มีคนจ่าคนว่าจังชิบหาย คือตั้งต้นชีวิตทำไม กินเหล้ากินยากินพอให้พอดีจะไปกินนักลำไป เผลอภัยก็ไล่ฆ่าลูกไล่ฆ่าเมีย เพื่อนยังมีชีวิตอยู่แล้วเฮาบ่ได้ซื้อมาเป็นขี้ข้ามาเป็นทาสอย่างโบราณ เอาเปิ้นมาด้วยความฮักความแปงเลี้ยงเปิ้นก็เลี้ยงด้วย น้ำบ่าน้ำแหงอย่าไปจ่อมเบ็ดเลี้ยงแขกอย่าไปแบกไม้ แบกด้ามไม้ เลี้ยงเมีย มันบ่พอกิน อันนี้เป็นกรรมบ่เก่า เปิ้นว่าไว้ อย่าไปจอมเบ็ดเลี้ยงแขกจะไปแบกด้ามไม้เลี้ยง เมียมันบ่พอกินพยายาม เมื่อเฮามีชีวิตอยู่จะไปหาความสุข มันบ่ใช่ความสุขนะคือบำบัดความไข้ของตัว ที่ไปเล่นจู้ผัวเปิ้นไปเล่นจู้เมียเปิ้น ต้องการปันใดก็อดเอาไว้ทนเอาไว้เฮายังมีผัวอยู่ตึงคนมีลูกด้วยแถม เฮายังมีเมียอยู่ตึงคนมีลูกด้วยแถม ถ้ามันเดือดร้อนมาผัวเปิ้นฮู้เมียเปิ้นฮู้ ลูกเต้าก็อย่าแตกจะแยกเป็นกระจองงอแง เอาใจตัวเองว่า หากบำบัดความไข้ของตัวเป็นวันเป็นวันเป็นวัน ขอถ้าทำไปย่าง เพื่อจะให้ครอบครัวเรามีความสุขบานหวานใจ ตึงวันตึงวันนี้เราแสวงหาความสุข ความสุขจะอยู่ได้มีได้เพราะตัวเราคนเดียวเป็นต้นเหตุ คนอื่นจะมาเนี่ยให้ครอบครัวเรามีความสุขก็บ่ได้ ในหมู่บ้านก็เช่นเดียวกัน ในบ้านในเฮือนนี้มี พ่อเฮือน เป็นผู้ควบคุมดูแลแม่เฮือน ลูกเต้า ในหมู่บ้านก็มีผู้ใหญ่บ้านใน ตำบลก็มีกำนันเปิ้นตั้งไว้อยู่เป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่าง แกงน้อยก็ถ้วยน้อยถ้าเอาถ้วยใหญ่มามันน้อยเป็นการได้ล้างนักแกงใหญ่ก็แกงนักก็ถ้วยใหญ่ เอาถ้วยน้อยมาใส่มันจะฟะ ฮือปอเนื้อปอตัว ในบ้านในจองที่ตุลุงนำมาเสนอว่าคุณธรรมของผู้ครองเรือน หนึ่งคือตั้งอยู่สังคหวัตถุสี่ ข้อหนึ่งคือเสียสละสองคืออู้ม่วนจาหวานจะไปเอกปัดก็ใส่กัน สามคือบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ในครอบครัวในหมู่บ้านเพราะว่าเจ้าบ้านเลือกเฮามา ต้องสนองความต้องการให้เจ้าบ้านข้อที่สี่ว่าสมานัตตตา ประพฤติตัวสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย ยามเมื่อฮักน้ำส้มว่าหวาน ส้มแต่แต่ก็ว่าหวาน ใจบ่ใจบานน้ำตาลว่าส้ม เป็นอย่างอั้นไปเหี่ยของดีเป็นของบดีไปเหี่ย เพราะเอาใจตัวเองว่าบ่เอาธรรมะว่าเพราะฉะนั้นฮักต้นเป็นจะได้ตั้งปลายก็เสมอฮักเธอปราณชีวิต ฮักเหมือนชีวิตชีวาขนาดนั้นใครได้เปิ้นวันหัวทีนี้ลองกึดใจพอเถอะ อย่างใดบ่เตื้อกลัวเปิ้นมาฮักเมื่อได้อยู่กับกันสมใจแล้วก็ต้องรักษาความฮักนั้นไว้เสมอต้นเสมอปลาย เจ้าบ้านเจ้าจองก็เช่นเดียวกันเปิ้นเลือกเข้ามาเมื่อปีแรกก็ดี ปีต่อไปใกล้ๆเจ้าบ้านเจ้าจองแล้ว เพราะตัวบ่ความง่อนตัวเพราะตัวบ่พ่อตัวเก่า เป็นเจ้าเป็นเจ้าใดเจ้าบ้านถึงบักบักให้ฟังกรรมพ่อหลวง ก็เพราะเหตุว่าพฤติกรรมของตัวนั้นบ่ดีเป็นจะได้เมียถึงบ่ชอบ เพราะพฤติกรรมตัวบ่ดีเป็นจะได้เมียบ่ชอบเพราะพฤติกรรมไม่ยิงบ่ดีกินง่ายใจโอ้ยบ่มีกำลังใจที่จะก่อร่างสร้างตัวเป็นต้น ว่าเฮอเปิ้นเราต้องสามง่อนง่อนตัวเก่า แล้วมาถึงข้อที่สองว่า ขอเฮอมีพรหมวิหารทั้งสี่คือเอาธรรมะเนี่ยเป็นผู้พรหมนี่แปลว่าผู้ใหญ่ในบ้าน จะเป็นพ่อก็ตามแม่ก็ตามพ่อเฮือนแม่เฮือนก็ตามจะเป็นแก่เป็นแคว่นก็ตามต้องมีเมตตา แปลว่าความปรารถนา จะให้คนอื่นเป็นสุข ได้อธิบายไปแล้วเมื่อตะวา มีคนโทรมาบอกว่าสะอกสะใจเต็มอกเต็มใจที่ตุลุงว่า เพราะว่าฟังง่าย แล้วบักเกิดบักเกิ้งอย่างที่ไหน เสียงก็ฟังชัดเจนดี บอกออกหูดังบอกออกกัวลีกัวกัวลิ้นกัวกลางอย่างเขาว่า เลขแปดก็เป็นเลขปาด ห้าก็เป็นแห่ ไม่ใช่ห้าสกรรมเป็นแห่ไปเหี้ย สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบแปด อันนี้สิบปาดเพราะฉะนั้นคนที่อู้ก็เช่นเดียวกันต้องระวังไว้อันใดเป็นอันนั้นห้าก็เป็นห้าแต่แต่จะเป็นแห่ เนี่ยแห่แว่นะ หมู่นี้เป็นต้น คนที่ฟังชัดๆเจนๆว่าถูกต้องเพราะว่า ตุลุงบอกว่าโวยแล้วก็ตุลุงว่าเป็นความชัดมันถูกใจ วันนี้จะเอาคำว่ากรุณา มาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังแถมเมตตาปรารถนาจะให้คนอื่นเป็นสุข กรุณาเปิ้นบอกว่า ปรารถนาจะให้พ้นทุกข์เนี่ยจะใดจะให้ครอบครัวพ้นจากความทุกข์เนี่ยเจือใดจะให้หมู่บ้านพ้นจากความทุกข์ เนี่ยเจือใดจะให้ในตำบลพ้นจากความทุกข์พ่อ นายกรัฐมนตรีพยายามทุกวิถีทางแต่เป็นที่น่าเสียใจ คนบ่หันความดีของคน เลยไปตอกแข้งตอกขา ล่นพอจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วไปตอกแข้งตอกขาล้มลงอย่างเพราะความอิจฉาตาร้อนกัน กรุณา ความสงสารจะฮื้อพ้นทุกข์อันหนึ่งฮื้อมีความสุข สองฮื้อพ้นจากทุกข์ รัฐบาลพยายามทุกอย่าง ยาบ้าหายไปจัดดี แต่ก่อนนี้ต่ำบ้านต่ำจองซื้อที่ไหนก็ได้ขายที่ไหนก็ได้ ละอ่อนปากันไปถูกคอกไป ฟื้นฟูยาเสพติดกัน มีกูบ้าน มันบ่มีที่ซื้อกินแล้ว มันก็ยังแควนน้อยหูเสาะเวียกโซการ มันมีซื้อที่ซื้อกินมันซื้อง่ายกินง่ายมันก็มีรัฐบาลปราบปรามแล้ว อันเนี้ย กรุณา จะให้พ้นจากทุกข์แต่คนอื่นไปคุยเนี่ยมีขึ้นมาแถมแล้วมาเดี๋ยวนี้ไปเล่นบอลโลกไปเล่นตอยเปิ้นแล้วบ่มีเงินฮื้อเปิ้น ไปหับจ้างก้ายาเสพติด เงินก็บ่ได้ใช้เปิ้นยังบ่พอ เป็นหนี้เป็นสินยังบ่พอถูกเปิ้นจับเปิ้นยับไปอยู่คอกแถมตุกใจพ่อตุกใจแม่ ตุกใจลูกตุกใจเมีย เพราะว่าความชั่วมันทำง่าย สำหรับคนชั่ว ถ้าทำลงไปแล้วข้อแรกมันผ่านพ้นไปข้อที่สองเอาแถม อย่างที่ว่านะ เมาเหล้าเข้าบ้านมาทะละทลายลูกเมีย ความชั่วข้อที่สองมาแถมเมาะเล่นจู้ หูจากว่าหูว่าเมียเปิ้นก็มีหูว่าผัวเปิ้นก็มีเล่นจู้เมียเปิ้นผัวเปิ้น เอาแถมถ้าข้อนี้มันสำเร็จไปต่อไปจะเอาแถมละข้อต่อไปแถมเมาะบ่เข้าบ้านเข้าจองคบคนชั่วเป็นมิตรเล่นการพนันอันนี้เป็นธรรมะในทางพระพุทธศาสนา เป็นจริยธรรมของคนเฮาจะนี้จะได้ เมื่อใดเฮาจะมีความสุข ต้องกรุณานะ ทรงสารคิดจะฮื้อพ้นจากทุกข์แต่ก่อนนี้งานบ้านงานศพตามบ้านตามจองนี่โอ้เล่นพายกันวันค่ำคืนหุ่ง บัดเดียวนี้เปิ้นปราบปรามไปเหี่ยหมด ดีขึ้นมาแล้วโอ้มีคนไปตอกแข้งตอกขาว่านโยบายบดี แต่ก่อนนี้แจกถ้วยแจกแก้วแจกจอนเปิ้นว่ามันของเสียของหายเสียดายของของจะอี้ วัดวาก็จึงมีกูวัดแล้ว มีการมีงานก็ไปยืมกับวัดบุญบ่เอา ซื้อแก้วซื้อเธอซื้อจอนมาแจกชาวบ้าน เปิ้นหันว่ามันเสียของก็เลยเอาเงินเป็นกองทุนเงินล้านมาฮื้อแถม ฮื้อชาวบ้านพ้นทุกข์ ฮื้อยืมเป็นกองทุน ไปยืมของเปิ้นเอามาซื้อ โทรศัพท์มือถือ เอามาไปดาวรถเครื่อง ส่งบ่ป้น ตั้งใดก็ดีส่งรถเครื่องก็ดีส่งหนี้ กองทุนเงินล้านก็ดีส่ง เลยมัวไปส่งการรถกองทุนทุนเงินล้านไปส่ง เป็นหนี้เสียเหีย แทนที่จะป้นตุกซ้ำตุกเหลือเก่าก่อนเพราะคนยืมเงินของเปิ้นแล้วบ่ซ้ายบ่แตน คนที่บริหารงานจะประกาศให้คนรู้ว่าหมอนั้นบ่ซ้ายเงินซ้ายทอง ลองประกาศไปก็โคตรเปิ้นนะเมาะ คนจะอี้เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าเป็นคนพาล ไปเสาะหาความผิดเหมือนจ้างเกเรที่ตุลุงเล่าไปจ้างเกเรเสาะหาเรื่องหาเล่าใส่เปิ้น บ่เหมือนความทุกข์ก็มาใส่ตัวแล้ว พุทธภาษิตเปิ้นถึงว่าทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว พอมาถึงตัวแล้วควรละเป็นกรรมเป็นเวรอย่างล้ำเหลือก็ตัวสร้างกรรมสร้างเวรไว้ยังบ่คิด ว่าเป็นกรรมเป็นเวรกับตัวเองเพราะตัวเองสร้างไว้ เหมือนจ้างเกเรไปหันใส่ห้างนกไส้นกไส้กำลังออกลูก ไปอาละวาดนกไส้ขอจะใดก็บ่ฟังว่าลูกของข้าข้าของฮักลูกของต้านต้านของฮักบ่ฟังไปเตะห่างเปิ้นเหี่ยลูกสองตัวเอาติ่นย่ำลูกเปิ้นตาย มลูนปุ่นป่ายมันนกไส้ไปบอกฮือกา ว่าจ้างเกเรเนี่ยมาทำลาย กาก็ป้ากันมาซับกันตา ตาบอดเป็นถึงสองข้าง ไปบอกฮือแมงงนแมงบนปากันมาไข่ขางก็ใส่แกนตาถึงสองข้าง เป็นนอนยุบยุบยับยับ เตียวสเปะสปะไปเลยนกไส้ไปบอกฮือกบทำ ว่าห้อง จ้างตัวนั้นมา กบก็ป้ากันมาห้องอบอบอับอับอบอบอับเอฟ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 มันก็นึกว่ามีน้ำ ขึ้นดอยไปไปที่เงื้อมผา ตีนพระราชพระเลศตกลงดอยตายไปเหี่ย อันนี้ห้องว่า บ่ปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ครองบ้านครองเมืองต้องปรารถนาจะให้คนอื่นมีความสุข ในหลวงพระเจ้าแผ่นดินเพื่อก็ทำกูอย่างเพื่อเจ้าบ้านเจ้าบ้านก็เหมือนกับลูกของเพื่อนรัฐบาลก็ทำทุกอย่างเพื่อเจ้าบ้าน หาทุนหาฮอนให้ คนใดที่บ่เคยมีบ้านกำเตื้อก็สร้างบ้านเอื้ออาทรให้อยู่ แบ่งตี้แบ่งตังให้อยู่ น่าเสียดายเพราะว่ามีคนบ่หวังดี อันเนี้ยปรารถนาให้คนอื่นเป็นสุขทุลุงได้เฮียนธรรมะธรรมโมมา ก็ได้ไปปะเข้าใส่ก็อย่างเงี้ย ตั้งอยู่ในกรุณา เมตตาปรารถนาจะให้คนอื่นมีความสุข สองกรุณาสงสารคิดจะให้พ้นทุกข์ มีความคิดตลอดเวลาจะให้เจ้าบ้านเจ้าจองพ้นทุกข์แนะนำอาชีพให้ รัฐบาลทำกูอย่างในหลวงทำกูอย่าง ตุลุงอยู่ในวัดในวาก็พยายามเมื่อนุ่มเมื่อกำ ปุ้งแหงแตงเข้าเขาก็ไปต่ำบ้านต่ำจองที่เปิ้นนิมนต์ พอเฒ่าพอแก่มาแล้วเขาไปบ่ได้แล้ว อายุนักแล้ว เขาลูกศิษย์ลูกหาตั้งสถานีวิทยุ ก็เลยออกอายุเอาเอาออกทางอากาศทางวิทยุนำคำสอนที่ดีๆนะมาฝากฝั่งพี่น้องทั้งหลาย สถานีตั้งเมืองฝางเปิ้นกอดใจกว้างเปิดไฟเขียว ตั้งแม่แจ่ม ก็เปิดไฟเขียว ตั้งเก้าหก วิทยุ สะดือเมือง อินทขินเปิ้นก็เปิดไฟเขียวฮือตุลุงโดยฮับเอาการถ่ายทอดจากสถานีวิทยุ เก้าหนึ่งจุดเจ็ดห้า ของวัดโสภณาราม ถ่ายทอดเอาไปออกกระจายค่อยบ้านค่อยเมือง ตามวัดตามวาต่างๆก็ไฟเขียวฮือตุลุง หกโมงเปิด เสียงตามสายให้เจ้าบ้านฟัง ที่ได้ทราบได้ยินมานี่ก็มี วัดวังสิงคำกูเจ้า เมื่อหัวทีก็มีคนต่อต้านว่ารบกวน บ่ได้รับดีนอนดี บ่ได้รบกวนมันถึงเวลาแล้วหกโมงแล้ว เปิ้นลูกกันนกหนูเสาะว่าหากินแล้ว แล้วคนเรายังมกมุ่นอยู่หันอยู่เป็นทาสของความขี้ค้านอยู่ เปิ้นก็ปลุกระดมมือเฮาลุกเจ้าเจ้า ทำการทำงาน และหลายวัดหลายวา ได้ยินข่าวว่าทางวัดจอมแจ้งไม่วางปุ้นก็เปิดเสียงต่ำสาย แต่ตั้งเมืองแก้วนี่ วัดดอนตันวัดประไพ ได้ยินว่าอย่างนั้นเปิดเสียงต่ำสายที่วัดเพื่อให้ชาวบ้านได้อาบน้ำฟังธรรมด้วยกันใกล้จะเข้าวาสามาละเนอเกี่ยมเนื้อเกี่ยมตัวเฮียเนอ พี่นานพี่น้อยคนใดที่ศึกหาลาเพศไปมีความหูความรักกับวัดกับวานึกถึงวัดถึงวาเหี่ยพองเนอ อ่าถ้าบ่ชอบทุเจ้าก็บัดทับบันบ่เกี่ยวกัน วัดวากับทุเจ้า มันคนละอย่างคนละที่ ไปเถอะวัดของเฮา ว่าอุ้ยแม่อุ้ยสร้างเอาไว้ จะไปแตกตื่น พระเจ้าตัวบ่ไหวไปไหว้พระเจ้าเปิ้น มันไปคานกับเจ้าบ้านปุ่นพอหมอนี่เหรอ วัดเฮากินสลากบ่กิน บัดทีวัดเหนือมีนี่ปุตโต ห้าปุ๋ยสลากไปตานห่วมเปิ้น ที่ข้างพอกดกงงงยังจะกิมจะหืนกัน อันเนี้ยมันเป็นที่พ่อของชาวบ้าน อยู่บ้านใดก็เอาไฟบ้านนั้นเข้าเมืองตาเลียวเลียวตาตวย เฮาบอกพอใจในตุเจ้าแต่เฮาพอใจในวัดก็ทำบุญที่วัดนั่นนะ จะไปแตกไปตื่นไปหนีที่ไหนประเดี๋ยวนี้ หกโมงเก่งป่ายแล้วเนอะไผ่ตี้ยังบ่ลุกลุกเหียเนอะ ลุกเหียลุกเหีย ขอประกาศขอบคุณรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแก้ว อาที่มีจิตศรัทธา ซื้อ ระนาดเอก มอบเพื่อโฮงเฮียนบ้านกาดฮาว ยังระนาดทุ้มทำกำเนอ ถ้าไผ่มีจิตศรัทธาก็บริจาคได้ ตุลุงสั่งตึงระนาดทุ้มระนาดเอกที่บ้านน้อยสันกำแพงปุ้น ตึงหางมันตึงเครือมันหมด สามพันห้า สามพันห้าถ้าไผ่มีจิตศรัทธาระนาดทุ้มแถมก็ขอเจอเนอ แจ้งความประสงค์มาที่วัดโสภณารามไปสั่งเปิ้นก็ได้ที่บ้านน้อย บ้านของคุณไกรสอน บ้านของคุณไกรสอนบ้านน้อย อำเภอสันกำแพง เปิ้นแปลงขาย สำหรับตู้ลุงนี่ คุณไกรศรีจันก้อน บ้านน้อยสันกำแพง ถ้าใครมีจิตศรัทธาเบอร์โทรศัพท์เปิ้นว่าศูนย์ เก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้าสี่ โอ้บทานจบสกรรมฮัลโหล เออ ศูนย์เก้าเก้าห้าหนึ่งสี่ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สอง ศูนย์เก้าเก้าห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่สองใครใครได้ลองไปติดต่อเปิ้นซื้อมามอบให้ตุลุง ที่วัดโสภณาราม แล้วสำหรับชาบนั้นชาบนะ บ้านเฮาว่าสวานะ กู้สองร้อยปลายสามร้อยปลายสี่ร้อยปลาย ปลายเต้าใดบ่ฮู้เปิ้นบ่บอก ถ้าชิงจริงจับจริงแจับนะเก้าสิบห้าบาท อันนี้มีขายที่แม่ริม แม่ริมหลังวัดแม่ริมอันนี้มีขาย สำหรับ ระนาดได้มีขายที่บ้านน้อยแล้วยังแถมหลายอย่างอยู่ บ่ใจเฉพาะก้าโฮงเฮียนบ้านกาดฮาวโฮงเฮียนบ้านศาลา ที่ใกล้ๆกับวัดตุลุงนี่ก็ต้องการอย่างเดียวกัน ซึ่งสะล้อ ก็ต้องการคุยก็ต้องการ อยู่ เพื่อเอาบริจาคให้โรงเรียนบ้านศาลาใครใครได้มีเสียงดี เสียงก้องเสียงกอง ก็ฮือตานของมูนี้เปิ้นว่าอนาคตจะเสียงดี เจ็ดสิบป่ายแล้วยังฟังชัดอยู่ เมื่อ สี่ห้าเดือนก่อนตู้ลุงไปตอดพระป่าที่แม่ขจานเวียงป่าเป้า มีคนเฒ่าคนหนึ่งเก้าสิบป่ายเอาปวดตัวหรอ อ่าหลวงพ่อผมนี่นะ เก้าสิบกว่าแล้วนะ หลวงพ่อเชื่อหรือเปล่าเสียงผม เสียงดังฟังชัดอยู่นี่ลูกเฮ้ยกลัวเล่นกลัวกลางยังว่าเสียงดังฟังชัด เก้าสิบกว่าแล้วผมเสียงดังฟังชัดดูเนี่ย ไม่ใช่หาชัดหาเจน